สวัสดีค่ะวันนี้เรามาดูพิธีการยกไม้ประจำเมือง ของเยอรมนีเมืองEching นะคะเขาเรียกว่า Maibaum ไม้ก็คือเดือนพฤษภาคม บอมก็คือไม้เป็นประเพณีของชาวยุโรปบางประเทศแต่วันนี้เรามาดูของคนเยอรมันนะคะ เขาจะ ตั้ง MaiBaum เนี่ยเฉพาะวันที่หนึ่ง พฤษภาคมเท่านั้นนะคะแต่ระยะเวลาในการตั้งอยู่นะคะจะหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีก็แล้วแต่เมืองนั้นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขายกอะไม้ประจำเมืองไม้บอมเนี่ยเขาอะมีทำอย่างไรอะไรยังไงนะคะเราก็ เพิ่งครั้งแรกเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ หาต้นไม้ที่ใหญ่ที่ยาวมากมาทำ พิธีนะคะ อันนี้เป็นพิธีของคนเยอรมันนะคะแล้วทุกคนดูสิคะเขาก็ตื่นเต้นเขาพาลูกพาหลานมามาดูนะคะดูสิคะ ให้ดูบรรยากาศช่วงที่รอไม้เขาจะทำพิธียกขึ้นนะคะ ทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกัน เตรียมการนะคะ เห็นแผ่น แต่ละละแผ่นไหมคะที่เขาเสียบข้างๆอะค่ะ แต่เราอาจจะมองไม่ชัด ที่โดดเด่นของเมืองนี้นะคะว่ามีอะไรมั่ง สถานที่ต่างๆ ต้นสีฟ้านี้คือ MaiBaum นะคะเป็นต้นไม้ต้นเดียวเท่านั้นนะคะจะไม่มีการต่อไม้เลย ช่วงที่เรารอเขาทำพิธีอยู่นะคะเราก็ฟังเพลงที่เขาบรรเลงอยู่นะคะ เราก็ตื่นเต้นไม่แพ้คนเยอรมันนะคะ แล้วเราก็เห็นหลายคนมายืนรอแล้วหน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะดูสิคะ อันนี้ยืนแค่ฝั่งเดียวนะคะเป็นฝั่งตรงข้ามกับที่เขาทำพิธีอยู่ค่ะแต่อีกฝั่งหนึ่งคนก็เยอะเหมือนกันนะคะ ตรงนั้นน่ะเราถ่ายวิดีโอไม่ได้คนเยอะเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นฝั่งตรงข้ามนะคะ ทุกคนก็จะแต่งชุดประจำเมืองอยู่นะคะ น่ารักมากเลย แต่ฝรั่งคนนี้ ไม่มีชุดประจำเมืองเลยใช่ไหมคะ
นี่คือสำหรับ Oktoberfest.
เขามีสำหรับเทศกาล Oktoberfest ก็คือเทศกาลเบียร์ในเมืองมิวนิกใช่ไหม อันนี้เป็นชุดประจำ รัฐบาวาเรียนะคะ ทุกคนก็เตรียมเอาไม้มายันนะคะ จะมีคนส่งสัญลักษณ์ว่าให้ยกขึ้นนะคะ ไม่ได้ง่ายเลยนะคะดูสิคะ ต้องใช้เวลาพอสมควรค่ะ อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่กดรีโมทนะคะ ให้เชือกอะม้วนเข้าในตัวรถนะคะ การยกไม้บอมนี่นะคะ เขาจะยกได้ทีละนิดทีละนิดนะคะ ตอนแรกเราเข้าใจว่า รถเครนมาช่วยยกให้เสาตั้งขึ้นนะคะ แต่พอเรามายืนดูพิธีการเขาแล้วนะคะเขาใช้แรงคนทั้งนั้นเลยนะคะเวลาก็ผ่านไปชั่วโมงกว่า จะร่วมสองชั่วโมงแล้วค่ะ การตั้งเสาประจำเมืองหรือ MaiBaum เนี้ยแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของคนในเมืองนี้นะคะ
Az ki van feszítve, hogy ne jöjjön ára, itt is van egy piros kötél, hogy ugye tartsanak egy ilyen hát nagyon billegnek már
การยก MaiBaum ประจำเมือง Eching ก็ใกล้จะตรงแล้วนะคะ เหลืออีกนิดเดียวค่ะ เริ่มตรงแล้วค่ะ คนมาร่วมพิธีเยอะมากเลยค่ะดูสิคะ รวมทั้งเราด้วยค่ะเยอะมากเลย เหลืออีกนิดเดียวจะตรงแล้วค่ะ เพลงเริ่มบรรเลงอีกรอบนะคะก่อนที่เสา ประจำเมืองเนี่ยจะตรงขึ้นนะคะ เย้ตรงแล้วค่ะ การยกเสาประจำเมืองของเมืองEching ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใช้เวลาร่วมสามชั่วโมงค่ะ ดูเสาสิคะสูงเท่าตึกสี่ชั้นเลยค่ะ ตึกสีส้มเนี่ยสี่ชั้นนะคะ การยก MaiBaum หรือไม้ประจำเมืองEching เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะยกไม้ที่ค้ำออกมาค่ะ มาใส่รถนะคะ พอยกไม้ตรงเสร็จนะคะฝนก็เริ่มลงเม็ดความหนาวเย็นเยือกก็มานะคะแต่ผู้คนก็ยังหนาแน่นเลยค่ะยังไม่ขยับไปไหนเลยดูสิคะ โหตอนนี้อากาศหนาวมากเลยค่ะ ยังมีเบียร์มาขายด้วยนะคะ ความสุข จาก เมืองEching พามาเที่ยวมาชมนะคะ บ๊ายบาย